แจ้งข่าวด่วนถึงด่วนที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ธนาคารกรุงไทยปรับปรุงแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยแล้ว และธนาคารกรุงไทยแจ้งผู้ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเลือกได้ปุ่มให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ และผู้ใช้งานที่ไม่ยอมกดปุ่มไม่ยินยอมก็จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการภาครัฐได้ เพราะจะไม่สามารถทราบได้เลยว่าท่านคือบุคคลผู้มีสิทธิ์ตามแต่ละเกณฑ์ของทางรัฐบาลหรือไม่ วันนี้สันแซบมาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ หากคุณผู้ชมไม่กดยินยอม ซึ่งหมายความว่าท่านจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการกับทางรัฐบาล และจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินคนละครึ่งในเฟสที่ 3 3,000 บาท ยิ่งใช้ยิ่งได้ 7,000 บาทจริงหรือไม่ วันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทุกท่าน เรากำลังติดตามข้อมูลข่าวสารการปรับปรุงการใช้แอปพลิเคชันกรุงไทย ซึ่งตรงนี้ธนาคารกรุงไทยแจ้งผู้ใช้แล้วนะคะ เลือกปุ่มให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ธนาคารกรุงไทยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ชี้แจงประเด็นในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ พร้อมกับย้ำผู้ใช้งานนะคะ มีทางเลือกในการให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล จากกรณีโลกโซเชียลนะคะ คุณผู้ชมมีการแชร์ข้อมูลหลังมีการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดก็คือเวอร์ชัน11 นี้แหละค่ะว่าเวอร์ชันนี้มีนโยบายสอบถามการยินยอมให้ใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ในการแชร์ให้กับบริษัทภายนอกจนกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางธนาคารกรุงไทยก็ได้ปรับปรุงแอปพลิเคชันเวอร์ชันใหม่ล่าสุดออกมาเรียบร้อยแล้ว โดยให้ผู้ใช้งานนะให้ความยินยอมเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลนั้น ธนาคารเรียนชี้แจงดังนี้นะคะ หนึ่งในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันใหม่นะโดยกำหนดให้ผู้ใช้งานให้ความยินยอมนะเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นการนำข้อมูลไปใช้ในการแจ้งข้อมูลข่าวสารผลิตภัณฑ์และก็บริการของทางธนาคาร กลุ่มธุรกิจการเงินและก็พันธมิตรนะคะ แล้วก็นำไปใช้ในการวิเคราะห์ เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายคุ้มครองส่วนบุคคล ในข้อมูลส่วนนี้ธนาคารใช้เพื่อวิเคราะห์พัฒนาผลิตภัณฑ์ และก็บริการตอบโจทย์ผู้ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังทั้งนี้นะคะหากผู้ใช้งานนะไม่มีความสะดวก ไม่อยากให้ความยินยอม สามารถเลือกไม่ยินยอมได้นะคะ ในเมนูไม่ยินยอมได้ โดยไม่กระทบกับการใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่อย่างใด แต่ธนาคารก็จะมีการพัฒนาระบบนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งานที่เลือกให้ความยินยอมไปแล้วนะคะ สามารถยกเลิกส่วนนี้ได้เพื่อลดความกังวลของผู้ใช้งานได้ค่ะคุณผู้ชม และ2นะคะคุณผู้ชม ในการให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลในข้อ3น่ะ เพื่อให้การตรวจสอบการยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐนะคะ ซึ่งมีอยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันเดิมอยู่แล้ว ส่วนผู้ที่ใช้งานที่จะต้องการเข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐ ควรที่จะพิจารณาเลือกให้ความยินยอมนะคะ เนื่องจากว่าต้องมีการตรวจสอบในการยืนยันตัวตนก่อนจะเข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐ เพื่อป้องกันสวมสิทธิ์และก็การทุจริตในโครงการของภาครัฐ สรุปง่ายๆ คือถ้าอยากร่วมโครงการของทางภาครัฐ อยากได้เงิน 3,000 บาทในโครงการคนละครึ่ง 3,000 หรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ 7,000 บาท ท่านต้องเลือกในเมนูให้ความยินยอมนะคะคุณผู้ชมในการเปิดเผยข้อมูลทั้งนี้ทางกรุงไทยทางรัฐบาลนะคะเขาก็ยืนยันมาว่า อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ใช้งานที่ไม่กดยินยอมก็จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐได้ เพราะจะไม่สามารถทราบได้เลยว่าท่านคือบุคคลผู้รับสิทธิ์ตามเกณฑ์และก็เงื่อนไขของทางรัฐบาลในการรับสิทธิมาตรการต่างๆ หรือไม่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐสรุปง่ายๆคือ ท่านต้องกดปุ่มให้ความยินยอม ส่วนใครที่ไม่กดปุ่มให้ความยินยอมก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาปรับปรุงเวอร์ชันใหม่ล่าสุดออกมาแล้วเอาละค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะบ๊าย